สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกับกล่องสุ่ม bdaman นะครับ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับ จากทาคาร่านะครับผมนี่ผลิตจำหน่ายโดย SONOKONG นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็น production ของเกาหลีนะครับผมและเป็นประเทศเดียวที่มีกล่องสุ่มแบบนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมไปไล่ล่านะครับ แล้วก็ไปเจอใน eBay นะครับ เป็นเว็บนอกนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณพันต้นๆนี่เองน่ารักมากนะครับผมก็ไปดูเนี่ยในหนึ่งกล่องเนี่ยเขาจะมีให้จุ่มถึง สี่สิบ ซองเลยนะครับผม เออ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นสติกเกอร์พิเศษพิเศษนะครับ แล้วก็จะแบบมีลุ้นรางวัลพิเศษด้วยนะครับผม อันเนี้ยมันเป็น production แท้เลยนะครับผม แล้วก็มีสติกเกอร์ตัวนี้มา confirm ด้วยนะครับ อ่า ไอตรงนี้เนี่ยเขาเขียนราคา สองพัน วอน สองพัน วอนเนี่ยผมไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันกี่บาท แต่คิดว่ามันไม่กี่บาทหรอก มันเป็นของเล่นราคาถูกนะครับผม เอาไว้แบบให้เด็กๆได้จุ่มได้เล่นกันนะครับ อ่า กล่องอันนี้ก็จะเป็นแบบยกบล็อกมาเลยนะครับ สินค้าจะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่งานก๊อปนะ นี่งานแท้นะ เออ แล้วก็เลยแบบเราเห็นแล้วเราก็สนใจนะครับ ก็เลยมาลองสัมผัสดูนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้เหมือนเจ้าของร้านเขาจะแกะมาแล้วนะ อ่า ผมไม่รู้ว่าไอตัว ไอสติกเกอร์ที่เขาบอกว่ามีพิเศษเนี่ย มันจะมีมาไหมยังไงนะ แล้วทำไม อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คือข้างบนใช่ปะที่เขาบอกสองอะไรวะสองสติกเกอร์อะไร อ๋อ มันคือสองกล่องนี้ มันคือกล่องห้าร้อยวอนตัวนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งมันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ special กับอีสามอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคอมนะ Xbox แล้วก็รถบังคับนะ ซึ่งถึงผมได้มาผมก็ไม่รู้จะไปแลกกับใครนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาลองจั่วตรงนี้ก่อนเลย นี่นี่เขียนนี้ Made in Korea ด้วยนะ เออ อันนี้เป็น production จากประเทศเกาหลีนะฮะ อันนี้เปิดมาปุ๊บ ตัวนี้ก็จะมี ว้าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแผ่นยางนะครับ แผ่นยาง เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ว่าน่าจะแบบแบบแปะประดับอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย เงี้ย แค่เนี้ย คือเก็บไว้เป็นแบบ emblem นะครับ ขำๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะ เดี๋ยวนะ เป็น detail ประมาณนี้นะ เออ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนตุ่นยางแหละนะ แต่ว่ามันจะแบนๆไง แล้วก็เหมือนจะมีชื่อนะครับของเขานะ ซึ่งผมอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก แล้วก็มีเลเวลด้วย เลเวล หกพันสามร้อย P Power เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไม่ใช่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ แล้วก็ เอช พี เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะ และเลเวลคือมึงเอาไว้เพื่ออะไร เยอะขนาดนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ คือทั้งกล่องนี้นะ มีไอแผ่นนี้ แล้วก็มีอันนี้หลุดออกมานะครับ อันนี้คือสติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์เพียงหนึ่งอัน <laughs> สติกเกอร์ง่อยๆนะ ก็เอาไว้แปะสะสม อาจจะไปแบบสะสมกับสมุดสติกเกอร์เนี่ยนะครับของเขานะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสมุดหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่ะ แล้วก็มาดูอีกอันนึง ผมคิดว่าในกล่องนี้น่าจะมีแค่ไอตัวตุ่นยางเนี่ยแค่สองชิ้นนะ มันเป็นเหมือน special ให้ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นตัว character นะครับผม ของภาค Battle นะ ซึ่งผมมาจำชื่อเขาไม่ได้จริง sorry ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีเลเวล มี power มี เอช พี เนี่ยชัดเจนนะ แต่ก็จะมาในสีโทนเรืองแสงอย่างนี้เหมือนกันนะ ลักษณะแบบวางแปะๆ ซึ่งเก็บขำๆมันก็ดูสวยดีนะฮะ อ่ะ แล้วในกล่องนี้ต้องมีสติกเกอร์อีกหนึ่งใบ ซึ่งก็คือ <laughs> เหมือนกันเป๊ะ คือมันเป็นอาจจะเป็นแบบว่าสติกเกอร์แบบพิเศษนะสำหรับกล่องนี้หรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจที่เหลือกันก่อน กันต่อเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือในนี้จะมีอะไรบ้าง อ๋อ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกอันเลยเหรอ ทำไมมันมีแต่ใบนี้วะ สามใบแล้วนะ แล้วก็มีหมดแล้วนะ ตุ๊กตุ่นสองตัวนะครับ อ่า อันนี้เป็นตัววินิง วิงนินจานะครับผม เป็นไซส์เล็ก เล็กจากตัวใหญ่นะครับ นี่ประมาณนี้เลย แบบพ่อลูกเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ อ่า ผมมาจำชื่อได้ในหัวคร่าวๆ แต่ไม่กล้าพูดกลัวหน้าแตก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในมุมสูงกันเลย นี่กล่องที่สองนะ ของกล่องเล็กนะ โอ้โห อันนี้เหมือนจะเป็นฝั่งชั่วร้ายนะ เป็นแมวฝั่งชั่วร้ายนะครับ เป็นบอสอีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งผมชอบความแบบสร้าง character ของเขา ซ้ำนะฮะ อันนี้ซ้ำกันสองตัว และสติกเกอร์ก็ใบเดิมนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแจกใบซ้ำๆทำไมนะ มันจะมีสติกเกอร์พิเศษหรือเปล่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู นี่ อันนี้เป็น ท่านเทพ ท่านเทพ bdaman นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ อ่า ตัวนี้ เห็นไหมวะ เออ นี่ คือเขาให้มาเป็นตัวแบบ character น่าจะมีหลายแบบเลยนะครับ นี่เริ่มมีแบบแปลกๆมาบ้างแล้วนะครับผม นี่ นะ เอาจริงคือลืม detail ไปเยอะ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวถ้าลืมชื่อ <laughs> หลายๆตัวก็ sorry ด้วย จะจำได้อย่างเงี้ย อ่ะ โคบอลเบรดนะครับ <laughs> อันนี้คือเจอเจอประจำนะ ก็เลยจำง่ายนะ อันนี้ก็เจอซ้ำอีกแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ากล่องนึงเนี่ย มันจะได้ครบทุกแบบเลยหรือเปล่านะ นี่ก็สติกเกอร์เดิมๆอีกแล้ว ครบๆกันไปนะครับ นี่ได้อะไร อันนี้ก็ได้อีกตัวนะครับ นี่ อันนี้เป็นคู่ปรับของพระเอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงตรงนี้ให้ดูนะว่าตอนนี้เราได้สติกเกอร์กี่แบบแล้วนะก็จะมีอันนี้ โอเค มา เปิดกันต่อนะ อึ๊บ นี่ได้เจ้าแมว ตัวนี้จะอยู่กับพระเอกของเนื้อเรื่องตลอดเลยนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็ได้ตัวมาเพิ่มแล้วนะครับ นี่ และตัวนี้ก็เป็นโคบอลต์หน้าตรงนะครับ นี่ อันนี้ก็ได้โคบอลต์หน้าตรงนะ อีกตัวหนึ่งนะครับผม อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ซ้ำอีกแล้วนะครับ นี่ และอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ไว้ตรงนี้ โอเค โอ้ ตกลงมันจะมีอยู่กี่แบบว่า นี่ หลังจากนี้เราจะมาทำการรันสคริปต์กันแล้วนะครับ แล้วก็จะแวะให้ดูเฉพาะตัวที่มันไม่ซ้ำนะครับ นี่ได้สติกเกอร์แบบใหม่แล้วครับผม นี่ลงนี่เลย อ่ะ นี่เราได้แบบใหม่แล้วนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนกับตัว ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แต่เป็นไซส์เล็ก อ่า อยู่นี่เลย ได้สองแบบเฉย อันนี้คือเศษเยลลี่นะครับผม เศษ เศษวัสดุ <laughs> ก็มาด้วยนะ อ่า ตัวนี้ เทพเจ้าลูกแก้วนะครับผม อ่า บีดากอตนะ ก็ได้ เพิ่งได้มานะครับ อันนี้อีกแบบหนึ่ง นี่ตัวใหม่แล้วนะครับผม สติกเกอร์ลายใหม่ด้วยครับ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แท้แดน แปลมาแล้วครับ มันเขียนว่า Gift Voucher ศูนย์สามแปดห้าสามแปด อะไรวะ ขิงเจียงตังกูจุ๋ย
ไหน
<laughs> คืออะไรวะ Gift Voucher Gift Voucher คิง
คิงชัง
คิงเจียง คิงจอง
ดักชี
เอาเลยวะ Gift Voucher กิงจังตักกุจู เหรอ ไม่รู้เลยอะ มัน มันมีอะไรที่อยู่หลังหลังนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปตอนก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปนะครับว่าไอ้ตัวนั้นมันคืออะไรนะครับ อันนี้ได้สติกเกอร์ลายใหม่นะครับผมนี่ ก็ถือว่าเป็นการ challenge ขำๆนะ ดูซิว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่แบบนะครับ นี่ได้ตัวใหม่แล้วนี่ใครวะ ลืมชื่อสนิทแล้วครับ เทิงแล้ว แล้วก็กล่องเนี้ย ได้อีกแล้วนะครับผม gift voucher นะครับผม อีกใบแล้ว มันมันแจกเหมือนกันนะเนี่ย แต่มันแจกอะไรวะ มันคืออะไรวะเนี่ย เอาวะเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลให้นะครับ เอาลุยต่อลุยต่อ หือ มีหล่อไม่เต็มมันด้วยอ่ะ เขาหายไปเลยเห็นไหม โอ้ แต่ว่าสติกเกอร์วิงนินจานี่เพิ่งมาเลยนะ อันนี้ นี่ อ่ะ เรียงลงไปนะครับ ที่เหลืออีกประมาณ สี่ห้ากล่องนะครับ เนี่ย หมดแล้วนะ เอาละ หมดแล้วนะครับ <coughs> เอาละ หมดแล้วครับ นี่คือสภาพของ ห้าสิบ กล่องบวกสองนะครับ เอ้ย สี่สิบ สี่สิบสอง กล่องนะครับ สี่สิบ กล่องเล็กแล้วก็สองกล่องใหญ่ แล้วนี่ก็คือสภาพ <laughs> คือแบบพนึนทนทึกมากนะครับ อยู่ข้างล่างนะ ข้างบนนี้ก็คือแบบเกลื่อนกลาดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาลองนับดูนะครับว่า สภาพคือไม่ไหวแล้วนะครับผม เกลื่อนกลาดมากนะครับผม ในหนึ่งกล่องเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาฟิกเลยไหม แต่ว่ากล่องผมเนี่ยได้อันนี้สองใบนะครับผม อีกใบหนึ่งนะครับกำลังวินิจฉัยอยู่นะครับ ใบนี้ก็อยู่บนโต๊ะนะ ไว้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะส่งไปยังไงนะครับ ไม่ต้องไปชิงโชคอะไร เราเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เอ่อ มีความรู้สึกว่าตัวโคบอลต์ตัวนี้นะครับ สองล่างเลย แล้วก็อันนี้สามแบบนี้จะเยอะสุดๆเลย เยอะ เยอะแบบเยอะมากๆ เยอะจนมันแบบถล่มทลายนะครับ แต่เรามาลองนับดูขำๆนะ ว่ามันมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากตัวที่ผมรู้สึกว่ามันน้อยที่สุดก่อนนะครับ จากสามแบบนี้นะ ตัวอื่นผมไม่นับนะ เพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ นับจำนวนเริ่มจากตัวนี้นะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้โห มีถึง สิบสาม ตัวเลยนะ อันนี้ ง่ายๆคือ สิบสาม กล่องนี้เปิดมา สี่สิบ กล่องนี้เจออันนี้ไปแล้ว สิบสาม นะครับ อ่ะ แล้วมานับตัวนี้ดูนะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็สิบเอ็ดครับตัวสุดท้าย อันนี้ก็จะมีจำนวนถึงสิบเอ็ดตัวเลยนะครับในกองนี้ นี่เดี๋ยวเอาไว้ข้างบนก่อนนะ ตัวนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบสามนะครับ แล้วก็มาตัวที่ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับในกองนี้ก็คือ ไอ้นี่ อันนี้คือแบบโคตรของโคตรจะเยอะเลยนะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
สิบห้า โอ้โหเยอะเกินกาดมากครับ ดูดิถ้าเอาไอ้สามตัวนี้ออกเนี่ยกองนี้ดูเล็กไปเลย ดูซาเลยเห็นไหม อันนี้อ่ะ เนี่ยดูมีแค่นี้ครับ เนี่ย แล้วดูไอ้สามตัวเนี้ย ซัดไปครึ่งกอง <laughs> ซ้ำเยอะเกินและที่ซ้ำเยอะสุดสำหรับสติกเกอร์ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับคือมันเยอะเยอะมากๆเนี่ย เห็นไหม ลองลงมาผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะ แต่ว่าถ้าสองพี่น้อง อันนี้มีเป็นเซตเท่ากันนี่ก็คือดีนะครับ ก็จะมีอยู่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแบบ ทั้งสิ้นด้วยกันมีแปดแบบนะครับ นี่ก็จะเป็น <laughs> การแกะกล่องสุ่ม งานเกาหลีแบบเขาเรียกอะไรอารมณ์เหมือน candy toy เนาะแต่มันไม่มี candy ไง ก็เป็นแบบ toy แบบกากๆนะครับของของทาง SONOKONG แล้วกัน นะ แล้วก็จะแบบให้ลุ้นนะครับกล่องจุ่มให้เราลุ้นว่าเราจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่าซึ่งรางวัลใหญ่เนี่ยก็จะมีทั้ง พี ซี Xbox แล้วก็ วิทยุ รีโมทวิทยุอะไรวะ รถวิทยุบังคับนะครับ จะเป็นประมาณนี้ สำหรับตุ๊กตุนนี้มันมีกี่แบบก็เฉพาะตัวเล็กนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามแบบนะครับให้ไปสะสมกัน นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า มัน limit ตรงนี้มันมีกี่แบบกันแน่นะครับเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ ไม่รู้เลย มีแต่ข้อมูล แค่นี้เลยมีแค่นี้เลย มีแค่บอกว่ามีกี่กล่อง มีสองสติกเกอร์พิเศษก็คือตัวแปะแปะ เข้าใจว่ามันไปแปะบนอะไรสักอย่างหนึ่งของมันก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตีความกัน ไอ้นี่ ท้ายคลิปนะครับว่าข้อมูลเขาว่ายังไงบ้างนะครับโอเค เอาละครับสำหรับสาระอันนี้แบบทั้งคลิปเนี่ยมีสาระอยู่แค่ตรงนี้แหละท้ายคลิปนะครับ หลังจากที่เราถอดรหัสกันมานะครับผมก็ปรากฏว่ามันอยู่หลังกล่องตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นคำศัพท์เฉพาะของเขานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราแบบอ่าเป็นรางวัลแบบเราแจ็คพอตอะไรประมาณนี้แหละแบบรางวัลพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วหลังกล่องตรงนี้เขาจะระบุว่าถ้าสมมติเราได้แบบ Special Ticket นะครับ ก็คืออีตัวนี้แหละ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันแลกอะไรได้นะครับผม ซึ่งผมตรงนี้ก็แปลไม่ออกนะ แต่เขาเข้าใจว่า อืมเขาอะให้เราเอาเนี้ยนะครับ ใส่ซองจดหมายนะครับผมแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่นะครับ แนบไปนะครับ ส่งไปตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ นะครับผมเข้าไปที่บริษัทเขานะครับ แล้วเขาก็จะส่งของรางวัลกลับมา ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ได้เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม สมัยก่อนก็น่าจะระทึกกันประมาณนี้ เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงในยุคที่ Apex Apex Toy Apex Food ช่วงที่แบบดังๆ ช่วงที่แบบลิขสิทธิ์ยังไม่แรงหรือแบบว่า ยังแบบเอ่อ ในช่วงที่แบบผมอะย้อนกลับไปประมาณสักป ห้า ป หก แล้วมันมีขนมห่อละห้าบาทแถมหุ่นยนต์อะ คือผมอะแกะเจอตั๋วแบบเนี้ย บ่อยมากนะครับผมแล้วก็เอาส่งชิงโชคเนี่ยนะครับ เอาไม่ใช่ส่งชิงโชคดิ มันจะบอกเลยว่าผมได้อะไร แล้วผมก็แค่ใส่ซองจดหมายไปนะครับ เข้าที่บริษัท Apex Toy หรือ Food เนี่ยแหละ ผมจำไม่ค่อยแม่นนะครับ ส่งไปเสร็จปุ๊บก็รอประมาณสักบางทีก็เดือนหนึ่งบางทีก็สาม สามอาทิตย์นะครับ แล้วเขาก็จะส่งของเล่นกลับมาให้เราที่บ้านแบบฟรีๆเลยนะครับ เราก็แค่ ส่งซองจดหมายไปหาเขาที่บริษัทแค่นั้นเอง แล้วเขาก็จะส่งจดหมายกลับมาประมาณนี้ อันนี้เป็น feel ขนมแถมของเล่นสมัยก่อนนะครับผม แล้วก็ อันนี้คือกล่องจุ่มนะครับของเด็กเกาหลีนะครับในราคา สองร้อย วอนเท่านั้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วราคามันก็ไม่กี่บาทหรอก เอาจริงๆอ่ะ มันไม่ถึง สิบ บาทด้วยซ้ำมั้ง สองร้อย วอนอ่ะ อืม มันถูกมากนะครับผม อันนี้ก็ จะประมาณนี้เป็น ของเล่นขำๆของเด็กเกาหลีนะครับ ในในยุคนั้นนะครับ เพราะอันนี้ก็ค่อนข้างนานแล้วนะ อันนี้ก็หลายปีมากแล้วนะครับผมตั้งแต่ Battle ออกมาใหม่ๆเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ใครได้สาระไม่ได้สาระยังไงก็ นะ อืม ก็ดูขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมขอบคุณที่ฟังไอ้นี่บ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ skip ไป skip มากับวิดีโอมันอะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ น่าจะมีอะไรที่มันน่าดูกว่านี้มากขึ้นนะครับ จริงๆ อันนี้มันดูไม่น่ามีอะไรหรอก แต่บังเอิญสงสัยไงอยากรู้ว่าของแปลกเป็นยังไงนะครับ ในสุดก็เจอเนี่ยของแปลกแปลกจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย